เจอกันอีกแล้วครับกับแมวเพชรส่องบอลโลกนะครับ อยู่กับหมอแมวครับ <laughs> ไม่ใช่บางขายถั่วนะฮะ และนี่ครับน้องสเตฟานี่สุดอวบครับพร้อมกับไพ่ทาโร่ทั้งเจ็ดสิบแปดใบนะครับวันนี้ครับ ฟุตบอลโลกนี้ก็ถือว่าใกล้เข้ามาอย่างมากๆและอีกวันสองวันนี้ก็จะแข่งขันกันแล้วนะครับหมอแมวครับจะมาทำนายครับว่าสี่ทีมเต็งนะครับใครมีโอกาสดีที่สุดสำหรับฟุตบอลโลกในคราวนี้ครับซึ่งสี่ทีมเต็งที่แบ่งแยกออกมาจากชาวบ้านก็เลยครับคือเต็งหนึ่งนะครับทีมชาติบราซิลครับในฐานะเจ้าภาพนะครับเต็งสองคือฟ้าขาวอาร์เจนตินาเต็งสามคืออินซีเล็กเยอรมันและเต็งสี่คือทีมชาติกระทิงดุสเปนซึ่งมีดีกรีเป็นแชมป์เก่าแล้วก็เป็นแชมป์ทัวร์นาเมนต์ใหญ่สามทัวร์นาเมนต์ติดเลยนะครับยูโรสองพันแปดบอลโลกสองพันสิบและยูโรสองพันสิบสองครับเราจะมาดูว่าสี่ทีมนี้ครับ ใครดวงดีที่สุดนะครับไพ่ใบแรกที่ผมจะหยิบนะครับคือทีมชาติบราซิลนะครับ ปุ๊บอ่าเต็งหนึ่งนะครับเต็งสองครับอาร์เจนตินากระซิบนิดหนึ่งฮะหมอแมวเชียร์อยู่ <laughs> ดิเอโก้มาราโดน่าปีแปดหกนะฮะไม่ได้เข้าชิงมากี่ปีแล้วโอ้โหยี่สิบแปดปีนะฮะเยอะเต็งสามครับเอ่ออินซีเล็กเยอรมันนะฮะอ่าใบนี้ละกันนะฮะและเต็งสี่อ่ะเอาไปทีมชาติสเปนนะครับอืม มาดูกันซิว่าใครดวงดีที่สุดนะครับ ชงเองกินเองนี่ฮะทีมแรกครับทีมชาติบราซิลครับโอ้โห ได้ไพ่เก้าเหรียญนะครับผู้หญิงอยู่กับนกที่ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะสมศักดิ์ศรีเต็งหนึ่งเลยนะครับ ทีมชาติบราซิลได้ไพ่เก้าเหรียญนะฮะ ทีมที่สองครับที่ผมเชียร์ครับไอ้ยา นะฮะโอ้โหแต่งตัวเป็นอบังแต่ว่า ร้องเป็นคนจีนแล้วไพ่ห้าไม้ไพ่ห้าไม้นี่บ่งบอกว่าธุรกิจการงานนะครับถ้าเกิดคุณเป็นนักธุรกิจรับรองครับลูกน้องตีกันตายแล้วครับนั่นหมายความว่าทัวร์นาเมนต์นี้อาร์เจนตินานะครับนักเตะในทีมจะไม่สามัคคีกันนะไพ่เขาบอกอย่างนี้นะครับและไพ่ใบที่สามครับเป็นทีมชาติเต็งสามก็คือเยอรมันครับไพ่เจ็ดถ้วยครับก็ถ้าพูดถึงเรื่องความรักนี่ถือว่าดีทีเดียวนะครับและแชมป์โลกนะฮะสเปนครับโอ้โหไพ่สิบไม้ครับ ไพ่ทั้งสี่ใบนะครับที่หยิบมานี่นะครับบราซิลอาร์เจนตินาเยอรมันแล้วก็สเปนนี่ครับถ้าเราตัดสองทีมแรกออกเลยครับผมขออนุญาตตัดอาร์เจนตินากับเยอรมันออกนะครับดวงสู้สองทีมสุดท้ายที่ผมถือไว้นี้ไม่ได้ครับก็คือบราซิลนะครับเก้าเหรียญกับสเปนครับสิบไม้ครับไพ่ลักษณะนี้บอกว่าบราซิลในทัวร์นาเมนต์ดีมากครับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะครับแต่ว่าข้อเสียคือ ถ้าเป็นผู้หญิงนี่มีนกเกาะอยู่ที่ตรงนี้หมายถึงว่ามีเงินมีทองแต่ว่าไม่มีคู่ฮะ แต่สิบไม้นี่เรื่องการงานนี่สมบูรณ์แบบไม่มีอะไรจะดีกว่านี้แล้วครับให้ผมเลือกนะครับว่าใครดีกว่ากันใครดวงดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับในสี่ทีมเต็งทีมชาติกระทิงดุสเปนครับดวงดีที่สุดในฟุตบอลโลกคราวนี้และถ้าเป็นไปได้นะครับตามไพ่ที่บอกมานี่ไม่มีอะไรพลิกล็อกนี่บราซิลกับสเปนอาจจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกกันได้ครับแต่ว่าคุณจะต้องเป็นแชมป์สายของกลุ่ม A และกลุ่ม B นะครับเพราะว่า กลุ่ม A กลุ่ม B จะไขว้มาเจอกันบราซิลกับสเปนอาจจะเจอกันในรอบสิบหกทีมสุดท้ายด้วยครับแต่ไพ่บอกครับว่าคงจะไม่เจอครับน่าจะเจอกันในรอบชิงชนะเลิศครับบราซิลกับสเปนครับดวงดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ฟันธงครับ
Se poți uita. Vino, vino.